วันนี้เราจะมาพูดถึงซิลิโคนยาแนวจากแบรนด์ Sparko Silicone Sealant ซึ่งเป็นซิลิโคนยาแนวที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องการปกปิดการรั่วซึมได้ดีกันเลยทีเดียว มีให้เลือกทั้งหมด 3 ชนิด 3 สีด้วยกันมากันที่สีแรกเลยค่ะ สีแดงนะคะซิลิโคนสูตรมีกรดนะคะ คุณสมบัติของน้องก็ปิดรอยต่อแห้งเร็วทนทานได้สูงนะคะมีการใช้งานก็ง่ายๆดังนี้เลยค่ะ สีเขียวนะคะซิลิโคนสูตรไม่มีกรดนะคะ คุณสมบัติของน้องก็จะไม่มีกลิ่นฉุนค่ะ ทนทานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ การใช้งานก็ง่ายๆดังนี้เลยค่ะ ในส่วนของน้องตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ สูตรป้องกันเชื้อรานะคะ ก็คุณสมบัติของน้องป้องกันเชื้อราไร้กลิ่นฉุนนะคะ แล้วก็ไม่กัดกร่อนด้วยนะคะ วิธีการใช้งานก็เช่นเดียวกับน้องสีแดงแล้วก็สีเขียวเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะซิลิโคนสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ จะเหมาะกับการใช้ในพื้นที่ที่มีความเปียกชื้นนะคะ ค่ะและทางบอร์เนียวของเรานะคะ ก็เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย